สวัสดีครับ ผมโอ๊ตจาก BYD นะครับ วันนี้ผมจะพามาเชื่อมต่อ Android Auto แบบไร้สายในตัวหน้าจอแพด 12.8 นิ้วของรถยนต์ BYD Atto 3 นะครับ ซึ่งเป็นอัปเดตล่าสุดของหน้าจอแพดเลยครับ จะสามารถเชื่อมต่อ Android Auto ทั้งแบบใช้สายและก็ไร้สายได้ด้วยครับ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่หน้าจอแอปครับ หน้าตัวแอปนะครับ แล้วพอเข้ามาก็จะบอกว่าสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งแบบ USB แล้วก็ต่อบลูทูธสำหรับใช้ Android Auto ได้ครับ เรากดที่จับคู่มือถือครับ แล้วเขาก็จะค้นหามือถือนะครับ เราเปิดบลูทูธไว้ด้วยนะครับ ตัวเครื่องของเราเปิดบลูทูธไว้ด้วย พอเปิดบลูทูธเสร็จจิ้มที่อุปกรณ์ของเราครับ เพื่อจับคู่ครับ แล้วมันก็จะเด้งรหัสจับคู่มานะครับ เรากดจับคู่นะครับที่อุปกรณ์ของเราครับ เดี๋ยวลองดูอีกสักครั้งครับ โอเคครับ เชื่อมต่อแล้วครับ ตัวนี้เราก็จะสามารถดู Google Map ได้ครับ หรือว่าจะฟังเพลงไปด้วย ดูแผนที่ไปด้วยแบบนี้ก็ได้ครับ หรือว่าจะโทรเข้าโทรออกผ่านแอปพลิเคชันของตัวมือถือเองก็ได้ครับ ถ้าเราจะกดดูแอปว่าแอปไหนสามารถเล่นได้บนหน้าจอ Android Auto บ้างก็จะเป็นหน้าจอนี้ครับ เดี๋ยวเราลองเปิดฟังเพลงดูสักหนึ่งเพลงครับ ถ้าเราต้องการดูแผนที่ไปด้วยฟังเพลงไปด้วยหรือว่าเลือกเพลงไปด้วยก็สามารถแบ่งครึ่งหน้าจอแบบนี้ได้นะครับ และนี่ก็เป็นหน้าตาของ Android Auto ในตัว BYD Atto 3 ซึ่งเป็นแบบไร้สายด้วยนะครับ ตัวนี้ใช้งานสะดวกมาก ตัวนี้เมื่อเราเชื่อมต่อแบบไร้สายแล้วเราก็สามารถวางเพื่อจะชาร์จ wireless ตรงนี้ได้นะครับ ใช้ wireless charge ตัวนี้ได้ด้วย โอเค แบบนี้เลย ถ้าเราต้องการเข้ามาปรับแอร์เราก็สามารถกดกลับไปที่แอปของ BYD เพื่อกลับมาที่หน้าต่างของ BYD เพื่อปรับอุณหภูมิแอร์ได้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe โอด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ